สวัสดีชาวจอมยุทธกับกระบี่เย้ยยุทธจักร3วันนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำคอนเทนต์ในส่วนของวิธีการฟาร์มครับที่เราจะสามารถได้หยกและก็โกเราเนี่ยจะหานะครับในส่วนของหยกและก็โกเนี่ยได้อย่างไรบ้างครับซึ่งผมได้แบ่งออกเป็น5วิธีครับหรือ5เทคนิคครับที่เราจะต้องไปหาหยกและก็โกนั่นเองถ้าใครชอบวิธีนี้และก็ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับในการเล่นเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวิธีที่1วิธีที่1เนี่ยให้เรานะครับเข้าไปที่กิจกรรมครับเราก็จะเห็นว่าปฏิทินนะครับต่อวันเนี่ยเราสามารถหาหยกและก็ในส่วนของโกเนี่ยได้เยอะมากเลยนะวิธีครับผมก็คือให้เราสังเกตนะมันจะมีในช่วงตอนเที่ยงครึ่งนะครับเที่ยงครึ่งเนี่ยจะมีการประลองยอดยุทธนะครับผมตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราสามารถหาโกได้เยอะพอสมควรครับซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็น2เวลาเวลาที่1เนี่ยก็คือ1 12:30 นเวลาที่2เนี่ยก็คือ 19:30 นทุกวันเลยนะครับประลองยุทธเนี่ยถ้าเราเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเราก็จะได้ทองยุทธแล้วนะครับผมและส่วนต่อมาครับก็คือในส่วนของเวลา3ทุ่มครับเราก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีบางวันของปฏิทินนะครับช่วง3ทุ่มจะมีคำว่าด่านกิลด์ครับผมในกิจนี้เนี่ยที่จะบอกว่าเราจะได้ทั้งโกแล้วก็หยกเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับถ้าใครมีเวลาว่างหรือหลังเลิกงานนะครับแล้วก็เข้ากิจกรรมนี้นะครับเราก็จะได้รับในส่วนของของรางวัลจากกิจกรรมด่านกิลด์นั่นเองครับส่วนต่อมาครับข้อที่2ก็คือในเรื่องของแผงลอยนะครับแผงลอยเนี่ยเราสามารถตั้งขายของได้นะครับตามสล็อตที่เรามีซึ่งสล็อตของผมนะครับก็จะอยู่ที่40สล็อตซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถขยายสล็อตของเราเนี่ยได้ตาม level ของเรานะครับยิ่งเรา level สูงนะครับเราก็จะขยายในส่วนของแผงลอยของเราได้สูงมากพอสมควรนะครับของผมเนี่ยก็จะอยู่40ซึ่งของพวกนี้เนี่ยเราสามารถขายได้2ประเภทของที่1ก็คือเราสามารถขายเป็นโกได้นั่นเองครับนี่อันนี้ก็คือขายในตลาดกลางนั่นเองนะตรงนี้แหละนะครับตรงนี้บอกเลยว่าเราได้โกแล้วก็หยกเนี่ยหลักๆเลยนะครับจากการขายของตรงตลาดกลางครับอย่างที่2เนี่ยถ้าขายเป็นหยกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวกของตรานะครับตราเนี่ยก็จะขายเป็นหยกอยู่แล้วนะครับเราก็จะได้จากการเปิดกล่องต่างๆนะครับพวกนี้นะเราก็จะได้ขายเป็นหยกแบบนี้นะครับเราก็ตั้งราคาไปเลยหัวข้อต่อมาครับก็คือหัวข้อที่3เราสามารถครับหาได้จากของที่เราฟาร์มได้ต่อวัน1ก็คือในส่วนของกล่องครับกล่อง TNG กล่อง TNG หลักๆเลยครับเราจะได้โกจากตรงนี้นี่เยอะมากและถ้าเราดวงดีเราก็จะได้ของนำไปเทรดขายที่ขายเป็นหยกนั่นเองครับตรงนี้เนี่ยขั้นต่ำเลยนะครับถ้าเราเปิดมาแล้วเราไม่ได้ไอเทมเนี่ยเราจะได้ทองครับผมขั้นต่ำ90ทองเลยตรงนี้เนี่ยได้แบบชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับแต่เรานะครับผมจะต้องทำการไปซื้อกุญแจนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะต้องซื้อด้วยหยกนะครับเพื่อมาเปิดกล่อง TNG แต่ยังไงก็คุ้มครับในเมื่อราคานะครับของกุญแจเนี่ยอยู่ที่30หยกแต่เวลาเราเปิดมาขั้นต่ำก็คือ90ทองมันคือ3เท่านะครับของราคาหยกอยู่แล้วยังไงก็คุ้มครับสมมุติว่าเราจะเปิดไปแบบนี้ผมมี2กล่องใช่ไหมเห็นไหมครับ มันจะทำการสุ่มเลยก็คือขั้นต่ำอะ90ทองนะครับยังไงก็คุ้มนะครับอีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นกล่องหีบทองคำธรรมดานะครับตรงนี้เราเปิดออกมาอันนี้ก็คือลุ้นของนะครับตรงนี้ได้แต้มกิลเนี่ยก็คือดีแหละนะครับผมอันนี้คือดีแหละนะอีกส่วนหนึ่งครับผมที่เราจะได้อยู่แล้วจากการฟาร์มก็คือนี่เลยนะครับถุงโชคดี Elite นะครับที่เราได้จากการฟาร์มมอนการฟาร์มมอนก็คือวิธีที่จะได้มันเยอะๆเนี่ยได้อย่างไรครับผมวิธีก็คือให้เรามาที่ฝึกฝนต่อวันนะครับเราก็จะไปทำการนะครับไปซื้อนะครับผมนี่ตรงนี้เลยกดคูณ2ครับโดยการกดคูณ2เนี่ยมันจะมีราคาอยู่2ราคายังไงก็คุ้มครับผมบอกไว้ก่อนยังไงก็คุ้มซึ่งถ้าเราจะซื้อนะครับตรงนี้30วันเห็นไหมลดราคานะครับนี่เหลือ600นะครับ43เนี่ย30วันพอเราเปิดเสร็จแล้วเนี่ยให้เรานะครับมาทำการซื้อหินพรด้วยหินพรเนี่ยจะเป็นก้อนละ30นาทีนะครับตรงนี้เนี่ยต้องใช้หยกในการซื้อนะครับไปที่ร้านค้าหยกครับผม เราเอาหยกมาซื้อได้เลยยังไงก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ1ก้อนเนี่ย30นาทีราคา30หยกนะครับผมซื้อมาแล้วเราก็กดใช้นะครับผมเนี่ยกดใช้แบบนี้นะครับ1ก้อนมันจะเป็น30นาทีเห็นไหมเวลาเราฟาร์มเนี่ยมันจะ drop ถุงโชคดีให้กับเราครับผมอัตราในการ drop เนี่ยก็คือคูณ2อยู่แล้วถ้าเราซื้อตรงนี้นะครับผมเราก็จะได้ในส่วนของถุงนะครับเราก็จะได้ถุงโชคดี Elite เห็นไหมครับ drop อีกแล้วนะครับผมเห็นไหม drop 2เลยเมื่อกี้นะครับถุงโชคดีมันจะมีระดับด้วยนะครับระดับเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการฟาร์มมอนนะครับผมตรงนี้เห็นไหมระดับ45ตรงนี้ระดับ65นะครับผมผมจะลองเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับตรงนี้บอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะครับเวลามัน drop นะยิ่งเราจบมอนไวมี damage เนี่ยเราก็จะได้ของดีเยอะแยะมากมายครับเห็นไหมของตีบวกเพียบเลยนะครับและก็ยังไม่พอครับจะได้ชิ้นส่วนพวกนี้ด้วยครับสามารถนำไป trade ขายได้นะครับเป็นราคาทองเห็นไหมครับนี่คือคุ้มแล้วนะครับถุงโชคดีเราเปิดเลยเราเปิดนะครับผมนี่เราก็จะได้ทำการมาตีบวกนะครับผมนี่เห็นไหมแล้วของที่เรานะครับที่ได้ออกมาเนี่ยเราก็สามารถนำไปตั้งขายที่แผงลอยได้ครับเนี่ยเป็นราคาทองนะครับให้คนไปเทรดซื้อขายกันได้เห็นไหมครับตรงนี้ครับอีกของชิ้นหนึ่งเนี่ยก็เป็นของที่ดีเหมือนกันแล้วก็คุ้มค่าเหมือนกันครับก็คือตรงนี้เลยครับ โคนหยกนะครับที่จะใช้เปิดในส่วนของม้วนลับวิชาจิตนะหรือเคล็ดวิชานั่นเองครับตรงนี้นะเคล็ดวิชาเนี่ยก็จะได้ของดีเหมือนกันนะทุกคนถ้าเรานะครับผมทำการเปิดด้วยตรงนี้อันนี้ผมไม่มีภาพตัวอย่างนะครับผม ซึ่งอย่างที่บอกครับถ้าเราอยากจะได้เยอะเนี่ยแนะนำว่าให้เราทำปาร์ตี้นะครับยิ่งเราเนี่ยสร้างปาร์ตี้นะครับมีปาร์ตี้ดีๆนะครับมีปาร์ตี้เยอะๆเต็ม4คนเนี่ยมันก็จะสามารถนะครับทำให้เราเนี่ย drop ในส่วนของถุงโชคดีเนี่ยได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับผมเพราะว่ามีหลายคนที่ช่วยกันฟาร์มใช่ไหมเอาละครับหัวข้อสุดท้ายเนี่ยเราจะไปหาอย่างไรก็คือให้เรานะครับเข้าไปตรงนี้เลยครับ สุ่มแดนจิตนะครับผมนี่เข้าไปที่คำว่าแดนจิตเลยครับซึ่งแดนจิตเนี่ยเราก็จะสามารถสุ่มการ์ดได้ต่อวันอยู่แล้วจากโควตาฟรีหรือจะเป็นตั๋วที่เราได้จากกิจกรรมนั่นเองครับนี่เห็นไหมครับพอเราสุ่มตรงนี้เนี่ยซึ่งมันมีข้อดีอย่างไรครับ1ก็คือเราได้พลังอยู่แล้วนะครับ2เราจะได้อะไรครับเราจะได้ในส่วนของเขานะครับผมนี่เพื่อที่จะรับกล่องตรงนี้ครับอย่างที่บอกครับถ้าเรามีหยกอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับถ้าใครมีงบเนี่ยยิ่งดีมีในส่วนของหยกเยอะเนี่ยยิ่งดีนะครับเพราะว่าคุ้มอยู่แล้วคุ้มอย่างไรครับผมก็คือว่าถ้าเรานะครับทำการสุ่มถ้าเราทำการสุ่มเนี่ย10ครั้งนะครับผมเราจะได้กล่องตรงนี้ทุกครั้งที่เราสุ่มเนี่ยเราจะได้กล่องนะครับผมตรงนี้กล่องทองตรงนี้เนี่ยคือของดีมากนะครับบอกไว้ก่อนว่าของดีมากและสามารถนำไปเทรดขายเป็นหยกคืนได้ด้วยสมมุตินะครับผมลงทุนไป588นี่ไงอันนี้ก็คือของดีแล้วครับถ้ามีสีทองนะครับถ้ามีสีทองตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับอันนี้คือดวงดีแล้วยังไงเราก็กำไรสุ่มอีกสัก10ทีนะครับผมปึ้งมาอีกไหมปึ๊บ อุ๊ยมาของดีด้วยนะครับผมนี่เป็นของใหม่ด้วยนะและต่อมานะครับถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยผมจะเอามาบันทึกแบบนี้นะครับผมเอามาบันทึกเพื่อเพิ่มค่าพลังแบบนี้นะครับสีเขียวก็เหมือนกันสีม่วงเนี่ยผมก็ลงแล้วลงไปลงไปนะครับผมอันนี้ก็คือการเพิ่ม CP อีกชนิดหนึ่งเลยก็คือมันได้ CP เยอะมากเลยนะนี่เราไปดูของสีทองนะครับของสีทองเราก็จะทำการนำมาขายในตลาดนำมาขายในแผงลอยนั่นเองครับเห็นไหมครับมันจะสร้างหยกกลับคืนให้กับเรา มันขึ้นอยู่กับว่าค่า status นะครับคือค่าอะไรนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมค่า status ที่ได้นะครับก็คือเพิกเฉยการต้านทาน CC นะครับโอ้โฮเอาไว้ PVP นะครับผมน่าจะดีมากๆสำหรับการ์ดนี้นะครับแต่ละการ์ดเนี่ยก็จะมีอยู่แล้วนะครับผมยิ่งไม่มีในตลาดกลางเนี่ยยิ่งราคาดีเลยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเราที่เราจะตั้งไว้เราก็ตั้งไว้3,000นะครับตรงนี้500ใช่ไหมเราก็ตั้งต่ำๆนะครับผมตั้งต่ำๆไว้ก่อนเลยประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการขายของนะเห็นไหมครับ ผมก็ลงทุนไปนิดเดียวนะครับก็ได้คืนแล้วนะถ้าขายออกนะครับอันนี้ต้องย้ำกันว่าถ้าขายออกนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการที่เราจะหาในส่วนของ Gold และก็หยกนั่นเองครับถ้าใครชอบหรือยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการเทคนิคครับ